คะสาวๆหลายคนจะมีปัญหาเรื่องปีกหลังนะคะ หลังปิ้นตรงไหนตรงนี้นะคะ จะเป็นด้านหลัง นะคะ ก็เวลาที่เราใส่เสื้อก็อาจจะไม่สวยถ้าเกิดว่ามันมีไขมันเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มออกกันเลยเนาะเพื่อไม่เป็นให้เป็นการเสียเวลานะคะท่าแรกนะคะวันนี้ วันนี้เราจะทำท่านี้ นะคะวิธีการทำก็คือ วางมือนะคะให้ห่างประมาณเท่าหัวไหล่นะคะแล้วก็ขาเราก็กางประมาณสะโพกนะคะให้เหมือนเก้าอี้นะคะแบบนี้ นะคะ หลังตรงนะคะหลังไม่แอ่นแบบนี้นะคะพับม้วนสะโพกเข้ามานะคะ ให้ดูเหมือนเก้าอี้นะคะแล้วก็ใช้วิธีการ ดันมือนะคะไปด้านหน้าตรงๆนะคะยกขาตรงๆแบบนี้โดยให้มือและ ขาของเรานะคะ อยู่คนละฝั่งกันนะคะอันนี้มือซ้ายก็ขาขวานะคะแล้วดึงกลับมานะคะแบบนี้ ตามองไปด้านหน้านะคะเราไม่ไม่แหงนหน้าแบบนี้นะคะจะปวดคอนะคะ ท่านี้จะช่วยปรับสมดุลนะคะ บริเวณหลังเราทั้งหมดเลยแล้วก็จะช่วยเรื่องหน้าท้องด้วยถ้าเราเก็บท้องได้ดีนะคะ ซ้ายขวาก็นับหนึ่งไป ตรงไหมคะพยายาม ให้ตรงไว้นะคะ อ่าสองแล้ว สามนะคะ ทำทั้งหมดสิบห้าครั้ง ซ้ายขวานับหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้ว สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จบไปแล้วนะคะหนึ่งเซตนะคะสิบห้าครั้ง ท่านี้จะได้ทั้งหลังแล้วก็บริเวณหน้าท้องด้วยนะคะเราต้องเกร็งไว้นะคะ ท่าที่สองก็สิบห้าครั้งเหมือนกัน วันนี้จะเน้นสบายๆนะคะ แต่จะแก้หลังปิ้นเนาะหลังย้วยหลังปิ้นไขมันเยอะนะคะ ก็เราต้องทำให้บริเวณนั้นแข็งแรงก่อนนะคะ ส่วนเรื่องความ ไขมันบางลงอันนี้ก็ต้องดูแลเรื่องโภชนาการด้วย อ่านอนลงไปค่ะ นอนเห็นไหมคะ กลัวจะเกิน <laughs> โอเค ก็เอามือนะคะ แตะหูไว้นะคะ แล้วใช้วิธีการ ยกนะคะอกส่วนบนนะคะ แล้วก็กางอกกางหัวไหล่นะคะให้ผายออกแบบนี้นะคะ ยกขึ้น แล้วก็นอนลง ยกขึ้น ยกแค่ส่วนบนนะคะ นอกนั้นก็คือนอนปกติราบไปเลยนะคะ โอเคนั้นเดี๋ยวเริ่มกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะก็เราต้องยืดหัวไหล่นะคะบีบ ยืดให้กางออกให้ผายนะคะเราไม่ไม่งอนะ แล้วก็พอเรายืดออกมาเนี่ยตรงส่วนหลังเราอ่ะ มันจะบีบเข้าหากัน นะคะ มันจะทำให้มีความ เอ่อเหมือนเราได้ออกกำลังกายบริเวณนี้จริงๆนะคะแต่ถ้าเรางออย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ผลเนาะก็ลองทำกันดู อืมต่อไปจะเป็นท่าที่สามนะคะ ท่าที่สามทำยังไง นะคะ ยื่นมือข้างหน้าค่ะ ยื่นมือข้างหน้านะคะแล้วก็ดึงกลับมา ดึงโดย ยืดหัวไหล่นะคะ เพื่อให้ข้อศอกเนี่ยติดกับลำตัวนะคะแบบนี้ ยื่นมือไปข้างหน้า ดึงกลับมา ช่วงบนเรายังยกอยู่นะคะ ช่วงบนเรายังยกอยู่ อย่างนี้นะโอเคนั้นเราเริ่มกันเลยสิบห้าครั้ง สองเซตเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามหายใจออกนะคะตอนดึงกลับมา หายใจเข้าสิบสี่หายใจออก สิบห้าหายใจออกนะคะทำแบบนี้ นั้นไป ท่าที่สี่ นะคะการทำทำยังไงนะคะคว่ำมือนะคะ เอามือไว้ข้างลำตัวค่ะแบบนี้นะคะคว่ำมือแล้วก็ยกขึ้น อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สองยกขึ้นพยายามดึงฝ่ามือดึงมือนะคะเข้าใกล้ลำตัวนิดนึงนะคะ แล้วอกเราด้านบนก็ยังยกอยู่นะคะแล้วก็ตามองไปข้างหน้าค่ะ เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราจะไม่ปวดคอนะคะถ้าเรามองตรงไประดับด้านหน้านะคะแต่ถ้าเรามองไปด้านบนเนี่ยคอเราก็จะเชิดตามจะทำให้ปวดคอได้ง่ายนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ท่านี้ จะทำแบบนี้นะคะ เหยียดมือไปนะคะด้านหน้านะคะเหมือนเดิมตามองตรง นะคะหัวไหล่ผายนะคะ ก็วาดมาค่ะ กลับมาที่เดิมแบบนี้ นะคะ แล้วก็กลับสู่ท่าเดิม นะคะอันนี้นับหนึ่งนะ โอเคทำทั้งหมดสิบห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ยกไหล่ด้านหน้าขึ้นนะคะ สี่ ห้า หก วาดไปค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จบไปหนึ่งเซตนะคะสำหรับท่านี้จริงๆท่านี้ก็ช่วยรักแร้ปิ้นนะคะที่ แฟนเพจถามมาเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ก็ต้องทำท่าอื่นร่วมด้วยเนาะมันจะได้ช่วยกันได้ทุกองศานะคะแล้วก็มันก็จะออกมาสรีระสวยงามนะคะแต่อย่าลืมน้ำหนักห้ามเกินนะคะลองไปหักลบดูน้ำหนักอ่าส่วนสูงลบด้วยหนึ่งร้อยสิบสำหรับผู้หญิงนะคะจำง่ายๆคร่าวๆนะคะ ถ้าลบแล้วยังเกินอยู่ก็แปลว่าเราควรจะควบคุมไขมันในร่างกายแล้วนะคะ วันนี้ก็หวังว่า ในส่วนของหลังปิ้นหลังย้อยนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องรักแร้ที่ถามมานะคะก็สามารถช่วยได้นะคะก็ลองทำดูมันก็ต้องเน้นความสม่ำเสมอด้วยนะคะ ประโยชน์สาระเนี่ยเรามีให้ตลอดแต่อยู่ที่การปฏิบัติด้วยนะคะโอเคถ้าวันนี้เนี่ยก็ ถ้ายังไงแล้วนะคะใครอยากประเมินสุขภาพกับโค้ชปุ๊กกี้ก็สามารถติดตามได้ที่ด้านล่างนะคะ add ไลน์นะคะไลน์มี at ด้วยแล้วก็ชื่อเพจ sexyfitgirl เลยค่ะแล้วก็ติดตาม YouTube ได้ที่ด้านล่างนะคะก็วันนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีไลฟ์หน้านะคะโอเคถ้างั้นวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย